ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ แห่งการปล่อยของนะ นานทีจะมาปล่อยของนะครับอันนี้มีของมาปล่อยก็ปล่อยกันนะครับ วันนี้แพ็คส่งท่านผู้ศรัทธาสั่งจองกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีบางท่านก็ยังไม่เรียบร้อยขออภัยด้วยนะบางท่านประมาณ แปดเก้า ท่านนะเพราะว่าพอดีกล่องหมดนะไม่ไม่ทันได้เตรียมตัวนะ ไม่ทันได้เตรียมตัวนึกว่ามี กล่องแพ็คนะก็เลยต้องออกไปหาซื้อแล้วก็เลยแพ็คส่งไม่ทันนะก็พรุ่งนี้อีก แปดเก้า ท่านนะครับ จะส่งนะพร้อมกันนะครับ วันนี้คลิปนี้ คลิปนี้ก็จะมาปล่อยของกันก็เป็นวัตถุมงคลนะครับที่ เหลืออยู่นะเช็คไปเช็คมาอ้าวมีนี่อ้าวของเรามีปล่อยของด้วยนะ แล้วก็มีดันมีชุดใหญ่ๆด้วยนี่สอง สองออนสอง สองชุดใหญ่ๆนี่คือเดี๋ยวผมลืมแล้วเนื้ออะไรอะ <laughs> มันก็เป็นเนื้อแบบว่าหลักๆนะลองมาจากเนื้อทองคำนะเนื้อทองคำจะสร้างเก้าองค์นะครับส่วนอันนี้จะเป็น รูปหล่อรุ่นมหาลาภหลวงปู่ปั่นวัดหนองกระทุ่มนะครับเนื้อเงินตะกรุดทองคำนะจัดสร้างแค่สิบเก้าองค์แล้วก็ รูปหล่อมหาลาภหลวงปู่ปั่นเนื้อนวะตะกรุดทองคำสิบเก้าองค์เช่นกันนะครับเดี๋ยวมา ส่องกันหน่อยแล้วก็ปล่อยของกันด้วยนะครับกับคลิปปล่อยของในครั้งนี้นะครับนี่ก็คือการปล่อยของเอา รายการย่อยๆก่อนละกันนี่เป็นรูปหล่อที่จะสร้างให้ลุ้นกันนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ปลุกเสกวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ประมาณ ตอนบ่ายอะจำจำเวลาไม่ได้นะบ่ายสิบ สิบสามนะ สิบสามนาฬิกาบ่ายหนึ่งกว่าๆนะ หลวงปู่ปั่นปลุกเสกที่กุฏิหลวงปู่นะครับ แล้วก็มีท่านพระอาจารย์มนัสวัดเขาตองท่านเจ้าอาวาสนะครับร่วม นั่งปลกด้วยนะครับ ท่านอาจารย์ท่านพระอาจารย์มนัสวัดเขาตองนี้ท่านก็เป็นศิษย์นะลูกศิษย์ที่ เอ่อเรียกว่า ถือก็เรียกว่าอะไรขันครูอ่ะขันครูอ่ะไปไหว้ครูนะ เนี่ยแล้วก็รับการถ่ายทอดวิชาจากหลวงปู่ปั่นด้วยอะไรเงี้ยนะในในอย่างนั้นจะแต่ถ่ายทอดยังไงนั้นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแบบละเอียดลึกด้านวิชาเต่าเรือนอะไรประมาณนี้นะต้องไปสอบถามท่านเองนะนี่เป็นเหรียญ เออไม่ใช่เหรียญดิเป็นรูปหล่อมหาลาภหลวงปู่ปั่นนะ หลวงปู่ปั่นกวิสโรวัดหนองกระทุ่มนะครับจังหวัดนครปฐมนะ วัตถุประสงค์ในการสร้างครั้งนี้ก็เพื่ออสร้างกุฏิเรือนไทยวัดมาบพยอมนะตำบล หนองราชวัฒน์นะอำเภอหนองยาไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะ หนองยาไซเนี่ย เขาเห็นว่ามี พืชเกษตรเขาเรียกว่าอะไร ผลิตภัณฑ์การเกษตรที่ เขาเขาเรียกว่าเป็น ของขึ้นหน้าขึ้นตาของของ ของ หนองยาไซเลยก็คือไอ้เมลอนญี่ปุ่นเนี่ยนะโอ้โหลูกหลายร้อยหลาย หลายร้อยอยู่เหมือนกันนะเมลอนเนี่ยโอ้เป็นร้อยอ่ะนะไม่เคยกินเหมือนกันนะเมลอนญี่ปุ่นนะใครจะส่งมาให้รับประทานบ้างก็ได้นะ <laughs> อ้าวนี่นะก็มีนะมีมีเอ่อ พี่หมึกนะพี่หมึกจากพิษณุโลกอ่ะโอ้เมตตามากเลยเวลา มะม่วงของพี่ออกมาเนี่ยพี่เขาจะส่งมาหลายโลเลยอ่ะนะส่งมาแพ็คใหญ่เลยอ่ะนะ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับส่งมาให้รับประทานอร่อยมากนะมะม่วงของ พี่นะพี่หมึกจากพิษณุโลกนะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ นานๆทีก็จะมีคุกกี้มาให้ทานนะก็ อร่อยอร่อยไปอันนี้เป็นรูปหล่อนะ ปล่อยของกันอ่ะเข้าเรื่องแล้วกันปล่อยของ รูปหล่อมหาลาภหลวงปู่ปั่นวัดหนองกระทุ่มเนี่ยหลวงปู่ปั่นกวิสโลวัดหนองกระทุ่มจังหวัดนครปฐม เราก็มาแน่ ก็ติ๊กเกอร์ เสียดายมันอยู่เหมือนกันนะจะทิ้งไปก็เสียดายนะ ก็เขาก็จะไม่ได้ปิดมามิดชิดอะไรมากมายนะก็ประมาณนี้นี่เราก็จะเจอเอ้ามีให้ลุ้นด้วยเนี่ยอันนี้เป็นทองแดงใช่ไหมเนี่ยอ๋อทองแดงนะ เอามาดูกันก่อนแล้วกันนะ ปล่อยกันที่สามร้อยอ่ะสามร้อยอ่ะตอนนี้เลยนะ คลิปนี้นะหลังจากนี้ก็ไม่รู้จะมีเปล่านะมีประมาณ สามสี่ องค์แค่นั้นเองนะครับของผมอ่ะ สามร้อยค่าส่งอีกห้าสิบบาทนะสามร้อยห้าสิบรวมค่าจัดส่งนะ อันนี้คือ อรูปหล่อนะงานดีนะเห็นไหมงานดีเนี่ย งานก็เป็นไง นี่ไม่ต้องจับกล้องอะไรมากนะ หลวงปู่ปั่น นี่ข้างล่างก็เป็นเนี่ยอุดก้นมีโค้ดประปามีตอกหมายเลขนะแล้วก็เป็นเต่าเนี่ยสามร้อยบาทสำหรับ องค์นี้นะก้น ก้น เนี่ย ก้น ทองแดงนะ จัดสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นเป็นการลุ้นลุ้นลุ้นก้นเนี่ยแหละนะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะนะ เขียนมาลุ้นอย่างเดียวอันนี้เป็นองค์ที่สองนะ อ่า องค์เมื่อกี้ก้นทองแดงสามร้อยบาทนะถ้าเป็นก้นเงินก็น่าจะราคาแรงกว่านี้หน่อยนะ อ่า อันนี้ก็จะส่งไปหลายท่านแล้วนะครับเดี๋ยวก็คงจะถึง ในเร็วๆนี้นะครับเนี่ย ตอนนี้ไม่มี ปัญหาอะไรกับบริษัทที่จะส่งนะ เห็นว่า จะส่งกันไวอยู่นะ อันนี้เขาก็จะปิดไว้แผ่นประมาณนี้นะ อ่า นี่เป็นเนื้อทองแดงอย่างนี้นะ งานเป็นไงนะ หนองกระทุ่มนะเดี๋ยวมาดูก้นกันเอาดูหมายเลขก่อนแล้วกันหมายเลขอ่าโอ้โหสองหกหก ปอปานะครับมาดูกันนี่อ่าโอ้โหนี่ สีแดงๆติดออกมานี่แสดงว่า นะ เนื้อฝุ่นทองแดงนี่ติดยังใหม่ๆอยู่เลยนะ อ่าสามร้อยอีกเช่นกันนะสองหกหกนะสองหกหกสามร้อยบาท เนี่ยสามร้อยบาทประมาณนี้นะโค้ด ชัดเจนหมายเลขชัดเจนหน้าหลวงปู่ชัดเจน หันซ้ายอ่าหันขวานะ เนี่ยหันซ้ายหันขวาก็ชัดเจนนะทุกอย่างชัดเจนหมดตัวหนังสือหนังสือนะ ก้นเกินนะก้นตัดดีตัด เนียบนะ สามร้อยบาทอ่ะ สามร้อยบาทละ ต่อไป อีกองค์หนึ่งนะในการปล่อยของเดี๋ยวค่อยไปปล่อย ของหนักๆกันนะของหนักๆกันจัดสร้างแค่อย่างละสิบเก้าองค์เท่านั้นนะ ทั้งรุ่นนะสิบเก้าองค์ เอ้ยโอ้โหเห็นแวบๆนะเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เดี๋ยวไม่ได้ลุ้นนะ เป็นก้นอะไรนะ โอ้ยติดติ๊กเกอร์ติดนิ้ว อ่ะเดี๋ยวปิดนี่ก่อนปิดด้านหลังไว้ไว้ก่อนนะ จะได้แบบว่ามีติ๊กเกอร์เดิมๆไปด้วยนะ อ่ามาดูกันโอ้นี่ชัดเจนไหม หน้าหลวงปู่ชัดเจนนะ ปลุกเสกแบบ พระเกจิโบราณเลยนะปลุกเสกแบบเรียบง่ายนะ ไม่ต้องมีอะไรมากนะไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องใหญ่โตนะไม่ต้องใหญ่โตก็ศักดิ์สิทธิ์ นี่เลขสองสามศูนย์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นในการจัดสร้างเนื้อนี้ อ้าวมีแต่ทองแดงเลยนะ เขย่าลืมเขย่านะขออนุญาตเขย่า โอ้มีเสียงด้วยนะ นี่เขย่าหน้าไมค์หน่อยแล้วกัน ได้ยินไหมอ่ะ สามร้อยบาทอีกเช่นกันค่าส่งห้าสิบบาทนะนะสามองค์นะครับ สามองค์แล้ว ต่อไปเรามาดูนี่ดีกว่าอันนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อืม อ่ะ จำไม่ได้แล้วนะ อันนี้คงต้องกรีดแล้วล่ะนะ คงต้องกรีดจริงไม่อยากกรีดตรงตรงนี้เลยอ่ะ มันจะเหมือนกรีดชื่อหลวงปู่อ่ะนะเอาด้านนี้แล้วกันนะ งัด อ่า อืม กำมะหยี่เขียวนะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากมายนะกำมะหยี่เขียวนี่ก็คือ เนื้ออะไรเนี่ย ด้านไหนดี อ่าเนื้อเงินนะเนื้อเงิน เนื้อเงินหนึ่งพันเอ้ยไม่ใช่สิบเก้าองค์นะ อ่า ปล่อยปล่อยเลยนะปล่อยเลย สี่พันห้าร้อย บาท นะ สี่พันห้าร้อย บาทสิบเก้าองค์เท่านั้น สี่พันห้าร้อย บาท กึ่งโชว์กึ่งเปิดนะ สี่พันห้าร้อย บาทเนื้อเงินสิบเก้าองค์เท่านั้นนะ มีลุ้นไหมเนี่ยอ๋อไม่มีเป็นเขาเป็นเงินตะกรุดทองคำ อ่านี่โอ้โห พลิกมานี่ตกใจเลยนะเนี่ยโอ้โหผมนึกว่า ตะกรุดใหญ่อะไรเงี้ยอ๋อตะกรุดตะกรุดประมาณนี้นะ เงินตะกรุดทองคำมีสองโค้ดตึกตึกนะตึกตึกเนี่ยตึกตึกปั่นปอปลาปึ๊กปึ๊กแล้วก็ เลขสิบสี่นะเลขสิบสี่ สิบสี่ นี่แล้วมีผงนะผง ตะกรุดทองคำ สี่พันห้าร้อย บาทนะ สี่พันห้าร้อย บาท สิบเก้าองค์เท่านั้นอืมนี่ดูเนื้อเงิน ยังไม่ผ่านมือใครเลยนอกจากคนใส่กล่องมานะอันนี้ผ่านมือผมแล้วแต่ว่าผมใส่ถุงมือ นะ โอ้อย่างนี้ต้องไปซีลพลาสติกไว้ก่อนนะเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวกลับดำนะ เดี๋ยวกลับดำนะหลวงปู่ปั่นอย่างนี้นะ มีลงยาด้วยนะด้านหลังก็ลงยาวัดหนองกระทุ่มนะ วัดหนองกระทุ่ม นี่ อันนี้คือ เอ่อจะสร้างเป็นรายการที่สองนะรูปหล่อมหาลาภเนื้อเงินตะกรุดทองคำ ตะกรุดทองคำนะ ชัดชัดหรือยังเนี่ย สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะ กล่องเขียวนะกำมะหยี่เขียวเขียนไว้ว่าหลวงปู่ปั่นกวิสโรวัดหนองกระทุ่มจังหวัดนครปฐม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะปีปีการสร้างเสกนะ โอ้รูปหล่อขนาด สวยงามนะสวยงาม ต่อไปเป็นนี่เลยอีกองค์หนึ่ง อีกองค์หนึ่ง อ่า อันนี้เป็นอะไร อ่า เป็นนวะ นวะนวะ ตะกรุดทองคำสิบเก้าองค์เหมือนกัน ปล่อยกันที่ สามพันห้าร้อย บาทนะ สามพันห้าร้อย บาท เท่านั้น เหมือนกันนะ โอ้จริง จริงๆนะเขาน่าจะใส่อันนี้เป็นเป็นเป็นเนื้อเงินนะ เนื้อนวะนะเนื้อนวะนวะอย่างเงี้ย นวะ นวะ นวะอย่างเงี้ยนวะที่ยังไม่กลับดำ นี่เห็นเมตตาไหมเห็นเมตตาหลวงปู่ไหม เห็นไหม เห็นไหมเห็นเมตตาด้วยนะ อ่า นี่นะ อ่า สามพันห้าร้อยบาทตะกรุดทองคำ เบอร์สี่ด้วยอ่าสามพันห้าร้อยบาท นะอันนี้ สามพันห้าร้อย บาท เนื้อเงินเมื่อกี้ สี่พันห้าร้อย บาทนะ สี่พันห้าร้อย บาทอันนี้ สามพันห้าร้อย บาทเบอร์สี่ สิบเก้าองค์เท่านั้น ไม่ได้มีลง ไม่ได้มีลงลงยาอะไรตรงนี้นะ ไม่ได้มีลงยาอะไรให้นะ อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ นะกับรูปหล่อที่ปลุกเสกเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สามพันห้าร้อย บาทกับ สี่พันห้าร้อย บาทเนื้อเงินนะ สี่พันห้าร้อย บาทอ่าใครสนใจยังไงก็สแกน คิว อาร์ Code ไปแล้วกันนะครับ มาก่อนก็ได้ก่อนใครอยากได้ก่อนก็รับไปเลยนะครับส่วนอันนี้ก็องค์ละสามร้อยบาทนะครับ ก้นนะอุดอุดกิ่งเป็นก้นอุดกิ่งก้นทองแดงนะสามร้อยบาท สามร้อยบาทเท่านั้นนะ รีบด่วนนะครับ โอเคลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลา กันเข้ามารับชมคลิปปล่อยของครั้งนี้ครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ